วันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นายพงศักดิ์ ศรีนามนจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก มอบหมายให้นางปรางมาศ ศรีรัตนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ดำเนินการโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมส่งเสริมการมีงานทำให้ทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์กองพลทหารราบที่ 4 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก มีทหารเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 200 นาย โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. การบรรยายหัวข้อเพิ่มทักษะที่จำเป็น เพื่อโอกาสการมีงานทำในยุคดิจิทัล และภารกิจสำนักงานจัดหางาน 2. เทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 3. บริการทำแบบทดสอบวัดบุคลิกภาพ เพื่อการศึกษาต่อและเลือกอาชีพ 4. การสาธิตและทดลองฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ การทำสตรอเบอรี่นมสด และการทำแซนด์วิชโบราณ 5. ตอบปัญหาอาชีพชิงรางวัล จัดนิทรรศการอาชีพ และรถโมบายบริการตำแหน่งงานว่างเคลื่อนที่ค่ะ